ตั้งขาครับ ลายเกยก้อนกับลายเกย น้ำปรุงแล้วครับทีนี้ไล่เกยปลาก้อนครับผมไล่เกยปลาก้อนครับ นี่ ไล่เกยปลาก้อนครับ ไล่เกยให้กล้วยมันเกยมันนวล
หืม ต้องปื้อเลยพี่หลวง
ไล่ให้เกยมันนวลก้อนครับผม
ได้ยินว่าเคยนวลได้ยินว่ากล้วย
เดี๋ยวเกยมันแก้งตรงนี้เราต้องไล่มันนวลก่อน
เคยทำจากปลาได้ครับพี่หลวง
ปลานี่เกยปลานี่กองล่วงกัน
ครับ
เป็นเกยปลาจ้องน้ำส้มร่ม
เคยปลา
คือว่าส้มร่มคือว่าคือปลานู้มั่งปลานี่มั่งปะนั้นเลย
อ๋อ
ส้มร่ม
ก็คือปลาผสมผสานใช่ไหมครับ
มันเมัน อันนี้ครับผม
ถ้าพูดเป็นนู่นก็คือปลาหลายๆชนิดมารวมกัน
มันโอมเบโอมอย่างแดงดิน
คือว่าปลาต้มร่มนะต้มร่มนี่คำว่าต้มร่มนี่คือภาษาใต้ ต้มร่ม
แล่จี้น้ำมันนะแล่ตา
นะครับแต่ว่า มันแต่ว่าถ้าเป็นภาษากลางก็คือผสมผสาน
ตึงเกยปลาตีดีอันเด่นเกยปลาตีดีอันคือเวลาเราละ
ตีดีทมไหมพี่หลวง
ไม่จ่าย ไอ้เกยปลาอันคือตาหวายไอ้ดีไอ้โร้อันคือว่าตรงเวลาเราไล่นี่เลือดแต่กลาง
อืม
นั่นนะหลังก้นตั้ม เยื่อเลือดทางเป้
อ๋อ
ไม่รู้เกยปลาตรงไหน
จริงอ่ะเรื่อง
แล้วเหนียวปึ๊ดปึ๊ด
อ่า แสดงว่าคือตอนมักยังไม่ครบรอบมันที่
ไม่ได้ตีเกยปลาตรงดีตรงไล่แล้วเลือดแต่กลาง
กระบวนการ มัน ใช่
เดี๋ยวนี้
ใช่
แต่ตา
อืม ใช่แต่เร่งอยู่ตรงนะ
ตรงดินตรง
หน้าท้อง
นู้น เนี่ยครับนี่
อืม
เห็นไหม เนี่ยครับเกยปลาที่ดีมันตรงปันนี้ครับผม เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับมันจะเลือแต่กลางครับผมเนี่ยเกยปลาที่ดีคือมันต้องออกเม็ดครับผมเลือแต่กลาง
ใส่อยู่ที่ห้องเนี่ย
ได้เลยนี่ทำเลยทีนี้ซัด ทีนี้ตามโดยเกยกุ้งครับกลึงจอนโตพูน <laughs> ไม่รู้ปุ่นปลื้อจัดกลึงจอนโต ทีนี้ตามโดยเครื่องแกงครับ เครื่องแกงร่มอันนี้เครื่องแกงผมเองครับอันนี้เครื่องแกงผมทำเองครับผม เนี่ย จี้ช่วยอย่างแรงครับใช้ไปรักวักครับ นี่ครับ วางลงไปเลยครับ ไป ทีนี้เติมน้ำตามลงไปเลยครับ
ที่ช่วยจังนะ
แรงได้แล้วดู ปรุงแล้วครับใส่เกลือกับเกลือจอนโตครับ ทีนี้ตามด้วยน้ำส้มเน่าครับผมอันนี้บีบไปเสร็จแล้วครับ ใส่ตะกี้ก่อน ค่อยชิมก่อน น้ำปรุงแล้วครับ ทีนี้ตามด้วยปลาบอกครับผม ไข่ทั้งเพเลยครับ ทุกตัวเลย ไข่ทั้งเพครับ นี่พุงมัน พุงมันเราก็ใส่ไปเลย ตึงแต่นี้คลุกให้พอปรุงครับ แล้วก็กวดเลย <laughs> ได้เวลาครับผม ชิมครับ ชิม ขาดไม่ได้ครับ ไม่งั้นมันชิมลิ้นมันไม่ไปครับผม ลิ้นมันชิมไม่ถูกครับ เปิดก้อยหลวง อ้าย ลงเป็นทางเลย ยกทั้งตัวเลยครับ แม่เอ้ย แม่จะเลยปานนั้นนี่ จัดมันเปรี้ยวนำ มันเปรี้ยวนำแล้วมันเค็ม มันหอมเคย แล้วมันได้ความหวานของปลาบอกที่ว่าสดๆ จัด นี่ยังไม่ได้ชิมเหยื่อทีนะ ทีนี้อะ นี่ตัวแรกนี่ไข่นี่ ตัวแรกอะ
ไข่ใหญ่จังหลวงนะ
โอ้ ไข่ใหญ่ กันปลาบอกปะนังไข่ใหญ่เพครับ
คนละไข่ใหญ่มาเลย
<laughs> นี่ แน่นี่ ซดได้ ต้องซดได้ติดน้ำนะกิด เดี๋ยวดังวีด เด่น ผมไม่อ่านเนี่ย เจียวลิ้นป้อมไหมเนี่ย เจียว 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 ต้องซดน้ำตามนิด จัดมันควิน มันควินหลวงเอ้ย ลาเลย ลาหลวง ไปหุงข้าวซะหลวง